ครับนี่เป็นคลิปสุดท้ายของเฉลยสามัญคณิตหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สามข้อสุดท้ายคือข้อ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ มาดูข้อ ยี่สิบแปด กันนะครับ ให้ พี คิว และ R เป็นประพจน์พิจารณาข้อความต่อไปนี้ ถ้า P ก็ต่อเมื่อ Q มีค่าความจริงเป็นจริงแล้วนะครับ เอ่อนะครับ ประพจน์เหล่านี้มีค่าความจริงเป็นจริงใช่ไหมนะครับ ถ้า P ก็ต่อเมื่อ Q มีค่าความจริงเป็นจริง แสดงว่าถ้า P จริง Q ก็ต้องจริงนะครับ ถ้า P เท็จ Q ก็ต้องเท็จด้วยนะครับ มาดูกัน ถ้าตรงนี้โอเค ตัวนี้คือจริงนะ ตัวนี้คือจริง อันนี้คือจริงละ อ่า ถ้า P เป็นจริงนะครับ ตรงนี้ P เอ่อ ตอนนี้ ขึ้น โอ้ แต่ O O นี่ O ยังไง ตรงนี้คือแล้วก็เป็นจริงอยู่ละนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจริงอยู่ละ เอ่อ R นะครับ P or not Q P or not Q ยังไงก็เป็นจริงไม่ว่าตัวใด เอ่อ อีกตัวหนึ่งเป็นจริง อีกตัวหนึ่งเป็นเท็จนะครับ ตัวหนึ่งเป็นเท็จ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นจริงอยู่ เพราะฉะนั้นเป็นจริง ในเมื่อตรงนี้เป็นจริง นะครับ ตัวท้ายเป็นจริง ตัวหน้าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็จริงด้วยเช่นกัน ดังนั้นจริงตรงนี้ก็ต่อเมื่อจริงได้จริงนะครับ โอเค ตรงนี้มาละนะครับ มาหนึ่ง อันนี้สมมูลกันไหม นะครับ ตัวหลังที่จริงง่ายกว่านะ นะครับ P and Q ไปยัง R P and Q ไปยัง R ก็คือได้ not นะครับ P and Q or R ก็คือตรงนี้ not ก็คือได้เท่ากับ P not P or not Q or R นะครับ สมมุติกันนี้ไหม นะครับ อันนี้คือ not P or Q and นะ not Q or R นะครับ not P or Q อืม นะครับ เป็น not P or Q and not R and and not Q นะครับ ตรงนี้ ครับ เอ่อ and not Q or กับ not P or Q นะครับ and R ดูแล้ว ยังไงก็ไม่น่าใช่นะครับ ไม่น่าใช่เลยนะครับ เอ่อ น่าจะมีบาง จะมีบางจุดที่ดูแล้วบอกว่าไม่ ไม่เท่า ไม่สมบูรณ์กันนะครับ ไม่สมบูรณ์กันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือไม่ เอ่อ จากข้อความกอไก่และขอไข่ข้างต้นผลบวกของจำนวนที่อยู่ในวงเล็บทางขวามือ ทุกข้อความที่ถูกต้องเท่ากับเท่าใด หากข้อความทั้งสองไม่ถูกต้องให้ถือผลบวกเป็นศูนย์ ก็ในเมื่อตรงนี้มีข้อกอไก่ถูกแค่ข้อเดียวคำตอบก็คือ สิบห้า นั่นเองนะครับคำตอบก็คือ สิบห้า นะฮะ อ่ะ ต่อไปข้อ ยี่สิบเก้า นักเรียนห้องหนึ่งมีจำนวน ห้าสิบ คน ในการสอบวิชาคณิตศาสตร์มีนักเรียนเข้าสอบทั้งหมด สี่สิบเก้า คนขาดสอบ หนึ่ง คน โดยส่วนเบี่ยงเบน มาตรฐานของคะแนนสอบของนักเรียน สี่สิบเก้า คนเท่ากับ สิบ คะแนน นะครับ ต่อมานักเรียนที่ขาดสอบขอสอบในภายหลังเมื่อนำคะแนนของนักเรียนที่ขาดสอบมาคำนวณค่าเฉลี่ยเลขคณิตด้วย พบว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตไม่เปลี่ยนแปลง นะครับ ความแปรปรวนของคะแนนสอบของนักเรียนทั้ง ห้าสิบ คนเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้ ต้องดูนะ ดูดีๆนะ อันนี้คือส่วนเบี่ยงเบน แต่ตัวนี้คือค่าความแปรปรวน ส่วนเบี่ยงเบนก็คือซิกมานะครับ ซิกมาตรงนี้คือได้เท่ากับ นะครับ ซิกมา อ่า นะครับ หรือเป็น เอส ดี ก็ได้นะครับ จะได้ นะครับ เป็น เอส ดี เท่ากับซิกมา xi ลบ x bar นะครับ ทั้งหมดยกกำลังสอง หารด้วย n ทีนี้ ตรงนี้ ส่วนเบี่ยงเบนก็คือ สิบ นะครับ ตรงนี้คือซิกมา xi ลบ x bar กำลังสอง นะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้คือ สี่สิบเก้า คน ดังนั้นตรงนี้ได้เท่าไหร่ ร้อย นะครับ นะครับ แล้วคูณด้วย สี่สิบเก้า ตรงนี้คือได้เท่ากับ นะ ก็คือซิกมา xi ลบ x bar กำลังสองนั่นเองนะครับ คือเราก็บอกว่าถ้าคนสุดท้ายพบว่า ค่าเฉลี่ยไม่เปลี่ยนแปลงแสดงว่าค่าเฉลี่ยไม่เปลี่ยนแปลง x ที่ ห้าสิบ เนี่ยจะต้องเท่ากับ x bar ด้วย ดังนั้นนะครับ x ห้าสิบ ลบ x bar นะครับ นะฮะเท่ากับซิกมาตัวนี้ เอ้ย โทษที ตรงนี้กำลังสองก็เท่ากับศูนย์ด้วยเช่นกัน ถ้า x ห้าสิบ เท่ากับ x bar นะครับ เท่ากับศูนย์ด้วยเช่นกัน ดังนั้นพอรวมใหม่ที่ตรงนี้นะครับซิกมานะ ไอ้ตรงนี้คือต้องบอกว่า เอ่อ i เท่ากับหนึ่งจนถึงสี่สิบเก้านะครับ แต่ตรงนี้คือ i เท่ากับหนึ่งจนถึงห้าสิบ ก็คือ xi ลบ x bar นะครับ ก็ยังได้เท่ากับ สี่พันเก้าร้อย ตัวนี้เหมือนเดิม เพราะตรงนี้มันตัวสุดท้ายมันได้เท่ากับศูนย์นะ นะครับ มันค่าเท่ากันพอลบกันก็เลยได้เป็นศูนย์นั่นเอง ตัวนี้ได้เท่ากับศูนย์อ่ะดังนั้น เอส ดี ใหม่ เอส ดี ใหม่ S เอส ดี ตัวใหม่นะครับ นะ นะครับ เอ่อ แต่เขาบอกความแปรปรวนอีกอ่ะทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ นะ จึงเท่ากับ ซิกมา xi ลบ x bar นะครับ ทั้งหมดยกกำลังสอง i เท่ากับหนึ่งจนถึงห้าสิบหารด้วยห้าสิบหารด้วยห้าสิบ นะครับ อ่า ก็ ความแปรปรวนของทั้งห้าสิบคนเท่ากับเท่าไหร่ก็ตรงนี้คือ สี่พันเก้าร้อย หารด้วยห้าสิบ ตัดตัดนะครับ ห้า เก้า สี่สิบห้านะครับห้า แปด สี่สิบ คำตอบคือเก้าสิบแปดครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้าย ข้อ สามสิบ จำนวนจริง x ที่มีค่าน้อยที่สุดซึ่งเป็นคำตอบของสมการ นะครับ ตัวนี้อ่ะดังนั้น เราให้ล็อก นะ ให้ล็อก สร้างตัวแปรดัมมี่ขึ้นมานะครับล็อก x ฐานสามเท่ากับ a ก่อนนะครับ นะ <coughs> ก็ ตรงนี้จึงได้เท่ากับ สอง เอ นะครับ ลบสี่ หารด้วย นะครับ ล็อกของ x ฐานสามลบ ล็อก เก้าฐานสามนั่นเองนะครับก็คือได้เท่ากับสอง ตรงนี้จึงได้เท่ากับ a ลบสอง นะครับตรงนี้คือได้ a ลบสอง นะ a ลบสองเท่ากับ ตรงนี้คือได้เจ็ดล็อก x ฐานสามก็คือ เจ็ด a ลบ เอ่ออันนี้หนึ่งส่วนล็อก สามฐาน x ก็คือ นะครับตรงนี้หนึ่งส่วนล็อกสาม ฐาน x จะเท่ากับ ล็อก x ฐานสามนั่นเองตรงนี้จึงได้เป็น a กำลังสองลบแปด นะ โอเค สังเกตดีๆ a ลบสอง a ตรงนี้เป็นตัวหารเพราะฉะนั้น a ต้องไม่เท่ากับสอง a ต้องไม่เท่ากับสองนั่นคือล็อก x ฐานสามต้องไม่เท่ากับสองหรือว่า x ต้องไม่เท่ากับนะครับ สามกำลังสอง ไม่ต้องไม่เท่ากับสามกำลังสองหรือไม่เท่ากับเก้านั่นเองนะครับห้าม เพราะว่าเป็นตัวส่วนตรงนี้อ้าวดังนั้น สองนะครับ a ลบสอง เอางี้แล้วกันนะครับ สอง a ลบสี่ นะ เท่ากับ เจ็ด a ลบ a กำลังสอง นะครับ เจ็ด a ลบ a กำลังสองลบแปด นะครับ ตรงนี้ คูณกับ a ลบสองนั่นเองอ่ะ ย้ายข้างย้ายข้างนะครับตรงนี้ได้มาเป็น a กำลังสองลบ เจ็ด a บวกด้วยแปดนะครับตรงนี้ นะ เอ่อแล้วก็ตรงนี้คือ a ลบสอง ลบด้วย ต้องบวกสินะครับบวกด้วยสองตรงนี้ดึงตัวร่วมออกมานะครับ a ลบสองนะครับสังเกตมีตัวร่วมอยู่ก็คือ a ลบสองดึงออกมา และตัวนี้คือเป็น a กำลังสองลบ เจ็ด a บวกแปด บวกแปดบวกสอง นะครับบวกแปดบวกสองเท่ากับศูนย์นั่นเอง นะ อ้าวดังนั้นคำตอบ ของสมการนะครับ อ้าวได้อะไรบ้าง นะครับ a ลบ สองกับ a ลบห้าด้วยเช่นกัน นะครับห้า สอง สิบลบเจ็ด a แต่อย่างที่บอก a ต้องไม่เท่ากับสอง นะครับคำตอบของมันจริงได้ a เท่ากับห้าแค่ตัวเดียวเท่านั้น นะครับ a เท่ากับห้าเพียงแค่ตัวเดียว a เท่ากับห้าคืออะไร a เท่ากับห้าก็คือ log x ฐานสามเท่ากับห้านั่นคือ x เท่ากับสามกำลังห้านั่นเอง สามกำลังห้าคือเท่าไหร่ นะครับเรารู้ว่าสามกำลังสี่คือแปดสิบเอ็ดคูณด้วยสาม สองร้อยสี่สิบสามครับ คำตอบคือสองร้อยสี่สิบสาม นะครับ นะ x ห้ามเท่ากับเก้านะครับเพราะว่ามันมีตัวส่วนข้างล่างอยู่ มันมีแค่ค่าเดียวเพราะฉะนั้นค่าน้อยที่สุดก็คือสองสี่สามนั่นเอง สามสิบมีแค่ค่าเดียวครับครับคือสองสี่สามเป็นค่าที่น้อยที่สุด นะครับครบแล้วนะครับสำหรับของสามัญคณิตหนึ่ง สอง ห้า หก สี่นะครับหวังว่าน่าจะช่วยทำให้เข้าใจได้บ้างนะครับไม่มากก็น้อยขอบคุณที่ติดตามนะครับ